เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ เก้า ฎีกา เฉพาะพยานในคดีแพ่ง คำพิพากษาฎีกาที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำพิพากษาคดีแพ่งมีผลผูกพันคู่ความในทางแพ่งเท่านั้น ไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายใดให้ศาลที่พิจารณาคดีอาญาจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนแพ่ง เพราะหลักการวินิจฉัยชั่งน้ำหนักคำพยานในคดีแพ่งและคดีอาญาไม่เหมือนกัน ในคดีแพ่งศาลจะชั่งน้ำหนักคำพยานว่าฝ่ายใดมีน้ำหนักน่าเชื่อถือยิ่งกว่ากัน แต่ในคดีอาญาศาลจะต้องใช้ดุลพินิจชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวงจนแน่ใจว่าพยานโจทก์พอรับฟังลงโทษจำเลยได้หรือไม่ ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด คำพิพากษาในคดีแพ่งจึงเป็นเพียงพยานหลักฐานที่ศาลจะนำมาชั่งน้ำหนักประกอบคำพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ในคดีนี้ว่าข้อเท็จจริงมีน้ำหนักพอรับฟังว่าจำเลยได้กระทำความผิดจริงหรือไม่เท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันเก้าร้อยสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โจทก์และจำเลยต่างระบุสำนวนคดีอาญาของศาลเป็นพยานในบัญชีพยานของตน และศาลมีคำสั่งให้นำสำนวนคดีอาญามาผูกรวมกับคดีนี้แล้ว จึงเป็นพยานหลักฐานในคดีที่ศาลนำมาประกอบการวินิจฉัยคดีได้ เมื่อสำนวนคดีอาญาดังกล่าว โจทก์ฟ้องจำเลยกับรอเรือเป็นจำเลยข้อหาร่วมกันฉ้อโกงศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าจำเลยไม่ได้ร่วมกระทำความผิดกับรอเรือ พิพากษายกฟ้องโจทก์และคดีถึงที่สุดแล้ว อันเป็นการวินิจฉัยข้อเท็จจริงในประเด็นแห่งคดีโดยตรง แม้เป็นคำพิพากษาในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ก็รับฟังข้อเท็จจริงดังกล่าว ผูกพันคดีนี้ได้ตามมาตรา สี่สิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม้คดีก่อนที่โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค จะไม่ใช่คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา โดยในการพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ศาลหาจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบหก แต่เมื่อคดีก่อนศาลรับฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติว่า โจทก์ทำสัญญาซื้อขายที่ดินตามคำฟ้องในฐานะผู้รับมอบอำนาจ ซึ่งเป็นตัวแทนของสอเสือ และคดีถึงที่สุดแล้ว ย่อมเป็นข้อบ่งชี้ว่าโจทก์มิใช่เจ้าของที่ดิน ตามสัญญาซื้อขายตามคำฟ้อง คำพิพากษาของศาลในคดีอาญา ย่อมมีผลบังคับแก่โจทก์ ซึ่งเป็นคู่ความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า การที่โจทก์กล่าวอ้างในคำฟ้องว่า โจทก์เป็นเจ้าของที่ดิน ย่อมแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงที่ศาลคดีก่อนรับฟังเป็นยุติแล้วว่า โจทก์ทำสัญญาซื้อขายที่ดินในฐานะผู้รับมอบอำนาจของสอเสือ เพื่ออาศัยเป็นฐานที่ตั้งแห่งสิทธิเรียกร้องให้จำเลยชำระหนี้ตามสัญญาซื้อขายที่ดินตามฟ้อง โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำเลยที่สองให้การรับว่าลงลายมือชื่อเป็นผู้ค้ำประกันตามเอกสารท้ายฟ้องจริง เพียงแต่ต่อสู้ว่าลงลายมือชื่อในฐานะกรรมการกระทำการแทนบริษัทจำเลยที่หนึ่งโดยไม่มีเจตนาค้ำประกันเป็นการส่วนตัว ถือว่าจำเลยที่สองรับว่าได้ทำสัญญาค้ำประกันจริง คดีไม่จำต้องอาศัยสัญญาค้ำประกันเป็นพยานหลักฐาน เพราะมีประเด็นเพียงว่าจำเลยที่สองได้ทำสัญญาค้ำประกันเป็นส่วนตัวหรือไม่ จึงไม่ต้องพิจารณาว่าสัญญาค้ำประกันปิดอากรแสตมป์ครบถ้วนหรือไม่ และจำเลยที่สองไม่ได้ให้การต่อสู้ว่าการกู้ยืมไม่ถูกต้อง เพียงแต่อ้างว่าหนังสือรับสภาพหนี้ไม่ชอบ เพราะโจทก์นำเอาดอกเบี้ยมาทบกับต้นเงิน แล้วให้จำเลยที่หนึ่งทำหนังสือรับสภาพหนี้ และหนี้ที่ค้างชำระตามฟ้องสูงกว่าความเป็นจริง ดังนี้ถือว่าจำเลยที่สองยอมรับความถูกต้องแท้จริงของมูลหนี้กู้ยืม โจทก์ไม่ต้องส่งเอกสารกู้ยืมต่อศาลอีก คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้านว่าผู้คัดค้านมอบอำนาจให้บอใบไม้ดำเนินคดีแทนตามหนังสือมอบอำนาจที่แนบท้ายคำคัดค้าน แต่ผู้ร้องมิได้โต้แย้งคัดค้านและยังเบิกความยอมรับว่าการมอบอำนาจถูกต้องแล้ว คดีจึงไม่มีประเด็นข้อพิพาทว่าการมอบอำนาจชอบหรือไม่ผู้คัดค้านไม่มีภาระที่จะต้องพิสูจน์และส่งเอกสาร หนังสือมอบอำนาจนั้นเป็นพยานหลักฐาน แม้หนังสือมอบอำนาจจะมิได้ขีดค่าอากรแสตมป์ก็ตาม และไม่มีกรณีต้องห้ามตามประมวลรัษฎากร มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ข้อเท็จจริงรับฟังได้ตามที่คู่ความรับกันว่า ผู้คัดค้านมอบอำนาจให้บอใบไม้ดำเนินคดีแทน การมอบอำนาจชอบด้วยกฎหมาย คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำสัญญากู้ยืมและจำนองที่ดินเป็นประกัน ให้ถือว่าสัญญาจำนองเป็นหลักฐานในการกู้เงินด้วย จำเลยให้การรับว่าได้จำนองที่ดินจริง แต่ได้ชำระหนี้หมดแล้ว เท่ากับยอมรับข้อเท็จจริงว่ามีการจดทะเบียนจำนองและกู้เงินไปจากโจทก์ โจทก์จึงไม่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงนี้อีกตามมาตรา แปดสิบสี่ อนุ สาม และไม่จำต้องวินิจฉัยว่าโจทก์นำผู้รับมอบอำนาจโจทก์เข้าเบิกความโดยไม่ชอบหรือไม่ คำพิพากษาฎีกาที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทนายโจทก์และทนายจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ร่วมกันแถลงว่าคดีตกลงกันเกือบเสร็จสิ้นแล้ว ยังติดขัดรายละเอียดอีกเล็กน้อย ขอเลื่อนคดีเพื่อทำยอมนัดหน้าและฝ่ายจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ยินดีสละข้อต่อสู้ตามคำให้การทั้งหมด คงเหลือไว้ประเด็นเดียวคือค่าเสียหาย หากนัดหน้าทำยอมกันไม่ได้ก็ติดใจสู้ประเด็นนี้เพียงประการเดียว ดังนี้ถือว่าเป็นข้อตกลงในการสละสิทธิ์ในข้อต่อสู้ตามคำให้การของตนทั้งหมดในประเด็นอื่น จึงถือว่าจำเลยที่สองและจำเลยที่สามได้ยอมรับข้อเท็จจริงตามคำฟ้องโจทก์แล้วว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นลูกจ้างในทางการจ้างของจำเลยที่สองจริง โจทก์จึงไม่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้อีกต่อไป คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดพันแปดร้อยสิบทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำเลยให้การว่าจำเลยไม่เคยสั่งจ่ายเช็คพิพาทชำระค่าเบี้ยประกันภัยไว้กับโจทก์แต่ในวันนัดสืบพยานโจทก์จำเลยได้แถลงรับว่าจำเลยได้สั่งจ่ายเช็คพิพาทเพื่อต่ออายุสัญญาประกันภัยไว้ต่อโจทก์คำแถลงของจำเลยดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการสละสิทธิ์ในข้อต่อสู้ตามคำให้การในประเด็นที่ว่าจำเลยสั่งจ่ายเช็คพิพาทชำระหนี้ค่าเบี้ยประกันภัยแก่โจทก์หรือไม่ และถือได้ว่าจำเลยได้ยอมรับข้อเท็จจริงตามคำฟ้องโจทก์แล้วว่าจำเลยได้ทำสัญญาประกันภัยไว้กับโจทก์และสั่งจ่ายเช็คพิพาทชำระหนี้ค่าเบี้ยประกันภัยแก่โจทก์จริง โจทก์จึงไม่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้อีกต่อไป คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำหนังสือสัญญาเช่าที่ดินกับโจทก์ตามสำเนาหนังสือสัญญาเช่าท้ายฟ้องแล้วผิดสัญญา ขอให้ขับไล่จำเลยและเรียกค่าเสียหาย จำเลยให้การว่าหนังสือสัญญาเช่าเอกสารท้ายฟ้อง เป็นสัญญาที่โจทก์และจำเลยมีเจตนาให้เป็นสัญญาซื้อขาย โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่า ถือได้ว่าจำเลยรับว่าจำเลยทำหนังสือสัญญาเช่าดังกล่าวกับโจทก์จริง เพียงแต่อ้างว่าหนังสือสัญญาเช่านั้น คู่สัญญามีเจตนาให้เป็นสัญญาซื้อขาย กรณีเช่นนี้จึงไม่จำต้องใช้หนังสือสัญญาเช่าดังกล่าว เป็นพยานหลักฐาน แม้หนังสือสัญญาเช่าจะไม่ได้ปิดอากรแสตมป์ก็รับฟังได้ ตามคำรับของจำเลยว่ามีการทำหนังสือสัญญาเช่ากันจริง ไม่ต้องห้ามตามประมวลรัษฎากรมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา